ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับว่าจะมีรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนมาไหมรถกระบะเข้าตอนไหนผมคลิปนี้ เอาให้ชัดนะครับยกแยกได้หมดตามใจ เอฟ ซี จัดให้ตามคำขอเลยครับนี่สำหรับลูกค้าที่ถามหาเครื่อง สี่ เจ เค มาตอนไหน สองพันห้าร้อย ผมก็บอกลูกค้าว่าติดรถมาตลอดเฮียขายเป็นคันอย่างเดียวเลยช่วงนี้เอาคลิปนี้ ยกแยกได้หมดเครื่องสวยมากเครื่องติดทุกคันนะครับผมถามเจ้าของเดิมทุกคันเลยว่าติดได้ไหมติดทุกคันครับเครื่องสวยทุกคันเลย เริ่มคันแรก D-Max เอส แอล เอ็กซ์ นะครับเริ่มกันเลยด้านหน้า นี่ สภาพด้านหน้า จะยกจะแยกก็ได้นะครับเอาหัวก็ได้กันชนก็ได้ไฟตาก็ได้กระจังก็ได้ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นกระจก เปิดไฟข้างตรงกระจกแล้วนะครับนี่นะ ด้านหน้าประมาณนี้เลยสภาพด้านหน้านะครับ แห้งมากนะครับสภาพตัวจริงแห้งมากสีแห้งมากคือรถจอดตากแดดผมก็ซื้อรถประมูลทุกคันแหละครับซื้อเข้ามาไว้เวลาขายให้ลูกค้าจะได้มั่นใจ นี่นะครับ นี่สภาพด้านหน้าประมาณนี้ จะยกจะแยกเห็นอะไรแวบโทรคุยกันเลยไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นคันครับจะยกแยกมาว่ากัน นี่ ฝั่งด้านด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ประมาณนี้เลยล้อแม็กก็ได้ยางก็ได้ประตูก็ได้ นี่พาดูชัดเจนเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ จัดให้ตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุว่าผมซื้อเอาอะไรคันนี้นะครับ นี่สภาพภายในสวยมากนะครับสภาพภายใน คุยกันตามตรงเทปอย่างเงี้ย หายากมากนะครับเป็นของเดิมๆติดรถอย่างเงี้ยหายากมากนะครับนี่ ประมาณนี้เลยสภาพภายใน จะเอาชุดคอนโซลก็ได้ชุดคอนโซลของลูกค้าที่แตกนะครับที่ว่าที่แตกมีรอยกัดมีรอยก่อนแล้วก็มีรอยแบบ ถลอกนะครับนี่ยกชุดคอนโซลได้สประตูฝั่งด้านซ้ายนี่เลย ผมซื้อเข้ามาไม่ทำความสะอาดนะครับเพราะว่าผมเปิดคลิปยกแยกให้ลูกค้าอยู่แล้วกระจกไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวานะครับจะประมาณนี้นี่เลยเบาะก็ไม่มีรอยขาดนะครับคุยกันตามตรงเบาะไม่มีรอยขาดเลย เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ทั้งเบาะ คนขับและเบาะข้างคนขับไม่มีรอยขาดนะครับ คุยกันตามตรงนี่ บังแดดซ้ายขวามีมาครบนะครับผมตรงกลางเป็นนี่มีที่ใส่แว่นตามาด้วยนะครับ ที่ใส่แว่นตามีมาด้วย หลังเบาะหลัง D-Max นี่ชุดนี้ก็ได้ครับตามใจ เอฟ ซี เลย บางที ลูกค้าบางทีไม่ผมลงคลิปเป็นคันมากลูกค้าไม่กล้าถามว่าแยกได้ไหมเฮียอยากได้ชุดเบาะหลังนั่งหลังคนแคป หลังหลังแคปเนี่ย ครบนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ซื้อยกหัวเก๋งคุ้มกว่านะ ถ้าลูกค้าจะซื้อแล้วแต่ เอฟ ซี ครับ นี่กันสาด กระจก ได้หมด นี่ กระบะแคป ก็ได้นะครับ แม็กไลเนอร์ ตามใจ เอฟ ซี โทรมาคุยกันนะครับ ฝาท้ายก็มีมาด้วยนะตอนแรก วันนี้ลูกค้าเอาไปกินแล้ว ผมว่าจะเปิดลูกค้าว่าเฮียวันนี้จะลงคลิปยังแนวท่านผมว่าจะลงคลิปคันนี้นะครับ เอ้าเฮียยกแยกบ่ใช่ครับผมยกแยก ผมขอซื้อฝาท้ายเนี่ยเรียบร้อยเลย ไปออดยอดนี่ฝาท้ายไปแล้วนะครับแม็กไลเนอร์มีมาครบนะ ฝั่งด้านขวาของตัวรถนี่เลย ฝั่งด้านขวาของตัวรถ รถส่วนมากรถจอดครับ สภาพคัสซีสวยทุกคันอยู่แล้ว นี่สภาพคัสซีสวยทุกคันนะครับ สภาพคัสซีนะ ยางแขนอะไหล่มีนะครับคันนี้ ยางแขนอะไหล่มี ซับประตูฝั่งด้านขวานะครับนี่ จะเอาอะไรว่ามาโทรมาคุยกัน ได้หมดนะครับ ตามใจ เอฟ ซี เดือนใหม่ก็ได้ เอาสิ ดูครับสภาพเครื่อง สี่ เจ เค สองพันห้า นะครับ สี่ เจ เค เครื่องคอมมาเร็ว สองพันห้า มาใครต้องการเครื่อง สี่ เจ เค ถามกันมาเยอะ เอามาครับมาคุยกันเลย สี่ เจ เค เครื่อง สองพันห้า ติดทุกคันนะครับ แต่ กองเขาไปกินแล้วมื่อนี้ ผมขายกองไปวันนี้แหละ นี่ ถอดกองไปแล้วครับ ตอนมาซื้อผมก็สตาร์ทลองเครื่องให้ลูกค้าเครื่องดีมากไม่ดังไม่พ่นไม่ไอ แต่ลูกค้าอยากได้กล่องผมก็แยกครับ ผมบอกเลย นี่ เครื่องแห้งมากนะครับ คอมแอร์มีมาครบตัวนี้เป็น power ด้วย ระบบ power คอมแอร์ไดชาร์จ data ทุกอย่างมีครบหมดครับ คันนี้แทบไม่มีรอยแกะนะครับแล้วแทบมีรอยขยับเลยนะครับ ประมาณนี้เลย แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบเลย สี่ เจ เค นี่คือ D-Max คันแรกนะครับ คันต่อไปเป็น ISUZU ขวัญใจ ลูกค้านะครับ TFR เครื่องมังกร เก้าสิบ นะครับ สี่ เจ เอ นะ เครื่องมังกร เก้าสิบ สี่ เจ เอ ยกแยกได้หมดตามใจ เอฟ ซี จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะครับ ด้านหน้านี้เลย นี่ จะยกจะแยกได้หมด ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ ฝั่งด้านขวาของตัวรถ ประมาณนี้เลย ปึ๊บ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  สภาพภายใน นี่สภาพภายในตัวรถ ซับประตูใครหาอยู่นี่ ได้นะครับ แมนเบาะไหม เบาะได้นะครับเบาะได้เลยนะยังไม่มีรอยขาดเลยนะครับเบาะได้เลยสภาพเบาะ ได้นะครับที่ครอบ ที่ครอบกลางเกียร์นี่ ชุดภายในก็เต็มนะครับถือว่าเต็มเลย บังแดดซ้ายขวาผมเป็นร้านอะไหล่ครับผมเป็นร้านอะไหล่อยู่แล้วเวลาผมขายของผมอะไรบางทีลูกค้าจะยกจะแยกก็ได้หมด แล้วก็ ที่เด็ดที่เด็ด นี่กระบะ ฝาท้ายมีมาครบนะครับใครต้องการกระบะที่บาร์แคปนี่นะ ห้ามพลาด บางที จะเอาอะไรโทรมาคุยกันนะครับบางที จะราคาแบ่งปันบ้างแบ่งปัน เอฟ ซี แบ่งปันคุณลูกค้าเอาตัวไหนก็โทรมาคุยกันผมแยกยกแยกได้หมดจัดให้ตามคำขอกระบะสวยมากนะครับ พื้นกระบะสวยมากๆคุยกันตามตรงเลยนี่ กระบะ รถจอดเฉยๆนะครับนี่ นี่ประมาณนี้ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ นี่เลย ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ สำหรับลูกค้าที่หาเครื่องมังกร ต้องต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ ผมแทบจะไม่มีเครื่อง TFR เข้ามาให้ลูกค้าเลยนะช่วงนี้แต่เอาสิคลิปนี้ ผมแยกเครื่องให้ลูกค้าเลย นี่ มองหารถใช้งานสักคันเอาสิครับ เครื่องมังกรเก้าสิบนะครับสภาพเครื่องแห้งมากนะ เครื่องมังกรเก้าสิบ สี่ เจ เอ แห้งมากๆสภาพเครื่องแอร์ดี ไม่มีควันเลยนะครับ ไม่พ่นไม่ไอนะเครื่องมังกรเก้าสิบสำหรับลูกค้าที่ถามหาอยากได้เครื่องสูบน้ำได้เครื่องปั่นไฟได้เครื่องใส่รถ TFR เข้ามาตอนไหน TFR เข้ามาหรือยังผมต้องการเครื่อง นี่โทรมาคุยกันเลย เครื่องเกาะติดเกียร์ก็ได้เครื่องก็ได้เครื่องเกียร์ก็ได้ชุดหม้อลมอยากได้โทรมาคุยกันปัดน้ำฝนอยากได้โทรมาคุยกันหม้อน้ำมีมาครบๆจัดให้ตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับนี่ เครื่องแห้งมากนะครับ แห้งมากๆสภาพเครื่องแห้งมาก เชื่อไหมว่าคันนี้ เปิดคลิป TFR เครื่องสิไปก้อนหมูเลย เครื่องสิได้ขายก้อนหมูเลยเพราะว่าช่วงใดมาหลอบก่อนเครื่องไม่มีขายให้ลูกค้านะครับ เครื่องผมไม่มีขายให้ลูกค้าแต่ก่อนเครื่อง TFR นะ แต่ก็พยายามหามาเติมให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับเครื่อง อ่าจะยกจะแยกได้หมดพาดูทั้งสองคันทั้งสองรายละเอียดแล้วนะครับ ก็จะเป็นสองหนุ่มสองมุม แต่เป็นค่ายเดียวกันค่ายยักษ์ใหญ่อีซูซุกระบะนะครับนี่ TFR ยกแยกได้ D-Max ยกแยกได้ จัดให้ตามคำขอของ FC เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงและ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะ ว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง ผมจะขึ้นคลิปหน้า YouTube ว่ายกแยกได้หมดตามใจ FC จัดให้ตามคำขอเลย จะขึ้นคลิปว่ามีเครื่องตัวไหนมาบ้าง จะมีเครื่องมังกร เก้าสิบ สี่ เจ เอ เป็นมังกร เก้าสิบ Direct Injection นะครับ ไม่ต้องเผาหัวนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น D-Max เอส เอ็กซ์ นะครับ เครื่อง สองพันห้า สี่ เจ เค ของมาเร็ว ชอบตัวไหนโทรมาคุยกัน ขอบพระคุณ FC มาก ขอบพระคุณอย่างสูง แล้วก็ขอบพระคุณยอดติดตามนะครับ ชอบอะไรตัวไหนโทรมาคุยกันนะครับ ลูกค้าให้จัดส่งก็ได้ ผมจดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ แต่ย้ำร้านผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ จะส่งได้ทุกจังหวัด ขอบพระคุณ FC มากครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าครับที่ติดตามมาตลอด ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ